อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งที่ช่องหมวยยกล้อกันด้วยนะคะ
สวีทฟลาเวอร์เป็นดอกไม้ที่มีน้ำตาลสูง
Sweet flower, so called because of its high sugar content.
ถึงมันจะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ
As a food, it's not the healthiest option,
แต่แค่ได้ มองก็ทำให้จิตใจสงบลงได้
but feasting my eyes on it works wonders for my mood.
เพราะงั้นพวกแกจะมาย่ำสวนดอกไม้ของฉันไม่ได้นะ
Cannot permit you to trample these flowers.
น้ำแข็งจงมาเกิด
Born of ice and frost.
อย่ามาแตะเขาฉันนะ
Please don't touch my horns.
ระวังอย่านอนใกล้พวกมอนสเตอร์
เอ๊ะ เมื่อกี้ฉัน
Huh? So I was
หลับไปเหรอ
asleep?
ที่แท้เมื่อกี้เป็นความฝันเองเหรอเนี่ย
A dream.
พายุน้ำแข็งเอ๋ย
All hail!
จงร่วงหล่น
Blaze over!